อันนี้น้องหรือใครเนี่ยที่เสียนี่ ฮะ เป็นน้องหรือว่าเป็น ลูกสาวเหรอ ผูกคอตายเหรอ โรงเรียนสาธิตศึกษาศาสตร์ <coughs> มหาวิทยาลัยขอนแก่น โรคซึมเศร้าไหม เนี่ยโรคเพราะโรคนี้ก็คิดถึงเมื่อวานนี้นะ โซฟาเราไปวันนั้นเราพวกเราไปออกไปนั่นน่ะ ที่เราไปเอารถนั่นน่ะ รถคันนั้นจอดอยู่นะใช่ไหมรถเก๋งคันนั้นน่ะ รถเก๋งคันนั้นจอดอยู่ พ่อไปเมื่อวานนี้ <coughs> รถเก๋งคันเก่าก็จอดอยู่ที่เดิมนั่นน่ะ เมื่อวานนี้นะจอดอยู่ที่เดิมเลย ทีนี้ ขากลับมานี่ มันก็มาผิดสังเกตนะ เพราะมันจอดตั้งแต่เมื่อวานนี้หรือเมื่อก่อนนี้ก็ไม่ทราบที่เราไปนี่นะ เราไปเราเห็นจอดแต่เมื่อวานนี้นะจอดที่เขานั่นนะโซฟานี่ที่ตรง นี่ที่ตรงไอ้เลย ลานอ้อยไปนี่นะ นั่นที่ตรงโรงงานอ้อยไปนี่นะโรงงานน้ำตาลเข้าไปนี่นะ ที่ตรงเขาทำนี่นะที่ตรงสะพานนั่นนะ ทีนี้กลับไปเมื่อวานนี้ก็ยังจอดเหมือนเดิม เนี่ย นี่แปลกๆนะ เอ๊ะเขาก็เลยว่ามันไม่ตายคารถแล้วเหรอ เนี่ย นี่มันต้องมีอาการลมควันแน่นอนนะ เพราะรถจอดอยู่ไงมันตั้งหลายวันแล้วไง ไม่มีคนแจ้งกันหรือไงเราก็นึกถึงตองเรานะ เดี๋ยวนี้พอขากลับมาปั๊บเห็นรถกู้ภัยแล้ว ว่าแบบนั้น กำลังเตรียมพร้อมอยู่เอามาเขายังไม่ได้ลงนะเลยยังไม่ได้ลงนะรถกู้ภัยก็ยังจอดอยู่ เขากำลังมาพอดีคงมีคนไปแจ้งพอดีนั่นนะ มันต้อง ถ้าเห็นใน2 วันแล้วนะที่พ่อเห็นนี่นะ2 วันแล้ว มันก็จอดอยู่ข้างทางนั่นแหละนะ ที่ตรงเลยโรงงานน้ำตาลไปน่ะนิดหนึ่งนะที่ตรงเป็นสะพานนั่นน่ะ นั่นน่ะ2 วันเลย ที่พ่อเห็นนี่พ่อไปก็ไปกลับมาก็เห็นอีก อ้าวมันอะไรกันนักหนาวะ <laughs> ทีนี้ พอกลับมาอ้าวเอาแล้วรถ ของกู้ภัยแวบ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 จอดเทียบไว้ ยังไม่ได้ลง นี่เป็นไงก็ไม่ทราบนะ นี่คิดว่ายังไงมันก็ตายแล้วล่ะเพราะมัน2 วันแล้วนะ ยังไงมันต้องกินยาแล้วก็ปิ่นรถล็อกไว้เลย หรือว่าลมควันนี่ทำนองนั่นแหละกำลังฮิต <laughs> โลกนี้กำลังฮิตไง ลมควันนี่ เขาทำกันที่จุดไหนก็ทำกันแล้ว ถ้าโรคซึมเศร้าหน่อยหรือว่าโรค ไปไม่ไหวหน่อยก็ <coughs> เอากันละ จัดการกันละ แต่หลวงปู่มาพิจารณาดูนะ มันไม่ใช่ว่าไอ้นั่นหรอกเพราะว่าคนเรามันหาทางออกได้ แต่ว่าที่ว่าทำไมยังต้องฆ่าตัวตาย มันทนไม่ได้อะ ก็มันก็เรานี่กิจการล้มนี่ เขาไปทำอย่างอื่นมันก็ได้อยู่ใช่ไหมล่ะก็พวก นักบินนี่เขาไปขาย กล้วยปิ้งก็มีอ่ะ ไปขายลูกชิ้นก็มีอ่ะ พวกนักบินนี่ ที่ไอ้นั่นที่การบินเขาน่ะเขาไปขายกล้วยปิ้งก็มีไป ไอ้วิ่งแก๊บก็มีน่ะ ถ้าจะทำนี่ก็ทำได้อยู่หลวงปู่บ้านแต่นี่ก็เคยโตเคยใหญ่แล้วไง เคยใหญ่แล้วเคยวางกลางได้พอมาตกแล้วกำลำบากก็ทนไม่ได้ก็เลยตัดสินใจนะ คิดว่านะในความรู้สึกหลวงปู่นะก็คิดว่างั้นนะ ก็เลยพากันตัดสินใจอย่างนั้นก็ไม่นั่นอีกไง ไม่สู้ศึกอีกไงก็จบเลย <laughs> เนี่ยความคิดหลวงปู่นะคิดอย่างนั้นนะ เนี่ยเป็นไงเราก็ไม่เข้าไปก้าวก่ายนะแต่พูดถึงมันก็พอทนได้นี่นะว่า มันก็เงินทองมันก็เอามาทีหลังมันก็ไม่ได้ว่าเอามาตั้งแต่เกิดเนี่ย ก็เวลามัน เป็นเรียกว่ากิจการใหญ่โตแล้วเวลาที่กลับลงมาแล้วมัน ขาลงแล้วเราทำใจให้มันได้ที่ใช่ไหมลูกนั่น จะทำอะไรก็ทำได้อยู่นี่นะว่าขายของขายอะไรมันก็ขายได้อยู่นี่นะว่า ขายอาหารมันก็ขายได้อยู่ไปวิ่งแก๊บวิ่งอะไรมันก็ได้อยู่ขายกล้วยทอดกล้วยปิ้งอะไรมันก็มีกันอยู่นี่นะไม่จำเป็นต้องไปฆ่าตัวตายหรอกนี่ในความรู้สึกเขานี่นะ มันเกิดยากนะลูกนะ เนี่ยมันเกิดยากแต่ว่าจิตมันตายไม่เป็นนะลูกนะ เนี่ย จิตตายไม่เป็น แล้วมันจะไปยังไงอ่ะ เจตนาของพวกเธอไม่ดีอ่ะ มันก็ไปตามสิ่งที่ไม่ดี เวลาตายแล้วก็ใช่เนี่ยพวกเธอคิดว่าพวกเธอจบแล้ว ในการอยู่ในโลกมนุษย์แล้วก็จบแล้วไม่รู้เรื่องแล้วมันเป็นไปไม่ได้อ่ะ เพราะวิญญาณมันไม่ได้ดับเนี่ย ผู้ที่ดับวิญญาณได้ผู้คือจบสิ้น พรหมจรรย์ก็คือพระพุทธเจ้าและพระสงฆ์สาวกนั่น อันนี้ไม่จบนะลูกนะนี่ไม่มีทางทำยังไงมันก็ไม่สามารถลงเอยกันได้เพราะจิตมันตายไม่เป็น ที่ว่าจิตตายไม่เป็น พ่อแม่ครูว่าจิตตายไม่เป็นพุทธเจ้าว่าจิตตายไม่เป็นธรรมตายไม่เป็น พุทธเจ้าตรัสจิตตายไม่เป็น มันก็เวียนว่ายตายเกิดของมันอยู่ถ้ามันยังไม่สิ้นอาสวะนั่นเนี่ย จิตมันก็ตายไม่เป็นธรรมมันก็ตายไม่เป็นนะ บุญบาปก็เป็นธรรมนะลูก ลูกต้องเข้าใจด้วยนะ บุญบาปมันก็ตายไม่เป็นนะมันก็อยู่ของมันอยู่งั้นนะ จิตก็ไปยึดเนี่ยยึดบุญหรือยึดบาปนั่นจิตมันก็ตายไม่เป็นนั่น บุญก็ตายไม่เป็นคือธรรมตายไม่เป็นนั่น บุญก็เป็นธรรมบาปก็เป็นธรรมนั่น ทีนี้จิตมันจะไปยึดอะไรล่ะ ถ้ามันยึดบาปอกุศลมันก็ไปตามนั่นแหละถ้ามันยึดบุญก็ไปตามนั่นแหละ นั่นแต่ว่าสิ้นโลกเหลือธรรม สิ้นโลกก็คือร่างกายแตกสลายสิ้นร่างกายเหลือธรรม สิ้นร่างกายร่างกายแตกสลายมันก็เหลือจิตเพราะจิตมันตายไม่เป็น ต้องเข้าใจด้วยนะลูกนะมันก็เวียนว่ายตายเกิดของมันไปตามกรรมที่มันยึดเพราะมันยึดธรรม เนี่ย ยึดธรรมที่บุญก็คือธรรมบาปก็คือธรรมมันก็ยึดนั่นพอยึดนั้นปั๊บมันก็ไปแล้วตอนนั้นนะโอ้ ข้อไปเลยตอนนี้นะถึงไหนล่ะลูกนั้น เพราะมันตายไม่เป็นนะลูกนะ ธรรมนี่มันตายไม่เป็น สามแดนโลกธาตุก็เป็นธรรม มันก็อยู่อย่างนี้นะลูกนะกามภพรูปภพและรูปภพมันก็อยู่อย่างนี้ มันก็ดับไม่เป็นนะลูกนะเพราะมันก็เป็นธรรม ถ้าดับไม่เป็นถ้าดับมันดับเป็นเราเกิดมามันก็อยู่อย่างนี้ ก็แสดงว่ามันดับไม่เป็นที่ก็เรียกว่าธรรมตายไม่เป็น จิตกับธรรมนี่มันต้องคู่กัน หลวงตามหาบัวเทศด้วยนะจิตกับธรรมนี่คู่กันพอพิจารณาดูก็ใช่จริงเหมือนที่องค์ท่านเทศจริง ก็เพราะว่าจิตมันก็ตายไม่เป็นธรรมมันก็ตายไม่เป็นบุญก็คือธรรมบาปก็คือธรรมมันก็ยึดมันยึดในสิ่งใดสิ่งหนึ่งมันก็ไปแล้ว นั่นช่วงที่จะตายนี่มันยึดอะไร ยึดบุญหรือยึดบาปยึดธรรมยึดธรรมแบบกุศลธรรมหรือว่าอกุศลธรรม ถ้ายึดกุศลทำฝ่ายนี้มันก็ไปดีนะลูกนะแต่ถ้ายึดอกุศลที่ทำฝ่ายเลวทำฝ่ายบาปอกุศลมันก็ไปทางเลว เนี่ยแล้วพวกเธอจะรู้ได้ยังไง หนักอยู่นะลูกนะหนักอยู่นะ อย่างนี้ก็ทำใจไม่ได้ เนี่ยพอทำใจไม่ได้ก็ตัดสินใจเอาหาทางออกไม่ได้มีเยอะ เดี๋ยวนี้ญี่ปุ่นเนี่ย การฆ่าตัวตายชนิดที่บอกว่าเป็นวินาทีเลยอะ ลองนึกถึงตองดูนะ ญี่ปุ่นนี่ประเทศญี่ปุ่นเนี่ย ฆ่าตัวตายชนิดเอาวินาทีวัดเลยอะ หนักร้านชะกันเลย พวกญี่ปุ่นนะลูกนะ ปีนี้นะ เป็นปีที่พวกญี่ปุ่นฆ่าตัวตายมากที่สุดเป็นวินาทีเลย ขนาดนั้นนะลูกนะประเทศอื่นนี่เขาก็ยังพอไปพอมาพอถูพอไถ ประเทศไทยก็พอไปพอมาพอถูพอไถนี่ไม่มากนะแต่ญี่ปุ่นนี่เทียบกันโอ้คนละโลกเลยนี่ พอฟังข่าวโอ้โหญี่ปุ่นนี่หนัก มันฆ่าตัวตายฆ่าตัวตายเป็นวินาทีนู่นเอาอย่างนี้นะใช้คำว่าวินาทีนั่นแหละ แต่ประเทศไทยเรานี่หูนานๆจะได้เจอ นู่น ผู้ที่ยุ่งเหยิงวุ่นวายก็หนักเป็นวินาทีก็นู่นก็อินเดียอีกนะ นั่นใช่สักกันด้วยความหนักหนักทางบาปกุศลนี่เป็นวินาทีเลย นั่นก็ฟังข่าว ประเทศไทยเรานี่ยังอยู่สบายนะลูกนะ ประเทศไทยเรานี่ เสี้ยววินาทีก็พอสร้างบุญสร้างกุศลได้นี่ แต่เสี้ยววินาทีนี้ไปทำบุญทำกุศลได้เสี้ยววินาทีนี้ไปทำบุญวัดนั้นไปทำบุญวัดนี้ก็เสี้ยววินาทีของใจนั่นละ สิ่งที่มันตายไม่เป็นสิ่งที่มันตายไม่เป็นก็ควรที่จะ สมควรที่จะยึดถือควรที่จะทำ แต่อย่าไปทำทางด้านที่ไม่ดีนะ บาปมันก็ตายไม่เป็นก็อย่าไปยึดมันที่ลูกอย่าไปทำมันที่แล้วก็ทำในสิ่งที่เป็นบุญเป็นกุศลที่ นั่น จะบอกว่าเราทำลายบาปอกุศลฆ่าบาปอกุศลมาฆ่าไม่ได้ยกเว้นพระอรหันต์ นั่นพระอรหันต์ฆ่าบาปได้ฆ่าบุญได้ ถ้าจะพูดถึงนะไม่ยึดทั้งบุญและบาป นี่คืออุปมาอุปไมยเราพูดได้ว่าฆ่าก็ฆ่าได้ฆ่าบุญฆ่าบาปสิ่งที่รักสิ่งที่หวงก็คืออะไรก็คือบุญต้องฆ่าทิ้งนะนี่จะพูดอุปมาอุปไมยนะลูกนะคือพระอรหันต์ต้องฆ่าบุญด้วย ไม่งั้นการเวียนว่ายตายเกิดย่อมมีเพราะทำตัวนี้มันตายไม่เป็น เนี่ย เมื่อทำตัวนี้มันตายไม่เป็นจิตมันตายไม่เป็นมันก็ยึดนี่เมื่อมันยึดปั๊บมันก็ไปที่ นั่น พระพุทธเจ้าจึงฆ่าบุญกุศลตัวนั้น นั่นเรียกว่าติดดี อันนี้ไม่มีคำว่าฆ่าแต่หลวงปู่ก็ใช้คำว่าฆ่าไม่ฆ่าไม่ได้นะลูกนะ นั่นถ้าอยากไปปฏิบัติในฆ่าพ่อฆ่าแม่นั่นบุญตัวนั้นนั่นพวกเราไปยึดถือมาตั้งแต่ไหนแต่ไรมาทุกวันนี้ก็ทำบุญดูเข้าใจไหมนี่ก็เราทำบุญเราละบาปบำเพ็ญบุญนั่นพระพุทธเจ้าก็ตรัสว่าให้ละบาปบำเพ็ญบุญแล้วใครจะทราบล่ะเมื่อบั้นปลายสุดท้ายให้ฆ่าบุญทิ้งนี่นั่นใครจะไปทราบทราบได้เฉพาะพระพุทธเจ้าและพระสงฆ์สาวก แต่ต้อง ให้สัตว์โลกยึดบุญติดบุญซะก่อนยังไม่ได้ อันนี้พูดให้ลูกหลานฟังมันต้องเป็นไปตามนั้นนะลูกนะเราจะไปยึดบาปอกุศลก็ไม่ได้มันต้องยึดบุญยึดไปเรื่อยละบาปบำเพ็ญบุญฆ่าบาปยึดบุญฆ่าบาปยึดบุญไปเรื่อยๆเรื่อยๆบุญมากขึ้นมากขึ้นผลสุดท้ายโน่นเลยก็จะเข้าใจเอง ว่าจะทำยังไงจึงจะเข้าสู่มหาปรินิพพานได้เมื่อบุญเต็มเม็ดเต็มหน่วยนั่นก็ว่าบุญเป็นธรรมบาปก็เป็นธรรม จิตก็เป็นธรรมที่ว่านามธรรมมันตายไม่เป็นนะลูกนะแต่ว่ามันยึดอะไรล่ะแน่แหละ <coughs> เนี่ยว่าผู้มีปัญญา พระเจ้าว่าผู้มีปัญญาแต่หลวงปู่มาน้อมดูว่าผู้มีปัญญานี่ผู้มีปัญญาจริงๆมันครอบสามแดนโลกธาตุ สามแดนโลกธาตุทะลุสามแดนโลกธาตุถ้าจะพูดถึง ผู้มีปัญญาต้องมีปัญญาครอบสามแดนโลกธาตุและทะลุสามแดนโลกธาตุนะ นี่ นึกตึกตองไว้เอ๊ แล้วใครจะรู้ได้ นั่น โลกธาตุที่เป็นสมมุตินั่น แล้วโลกธาตุที่เป็นวิมุตตินั่น เอาแล้วเรานี่เราไม่เหมือนหมู่นะเรานี่กลับเข้ามาปั๊บเอ้า สามแดนโลกธาตุมันก็รวมมาที่กายและใจนี่นานี่นั่น มันไม่ได้มีที่อื่นนี่นา นึกตึกตองดูมันก็ใช่จริงสามแดนโลกธาตุกามภพรูปภพและรูปภพ ก็คือกายกับใจนี่เอง อ๋อเนี่ย ที่ว่าสติกำลังปัญญาทะลุสามแดนโลกธาตุมันก็ทะลุกายกับใจนี่เองอ๋อที่นี่เองนั่น ชนะสามแดนโลกธาตุก็ชนะกายกับใจนี่เองอ๋อมันลงตรงนี้นั่นก็จึงวกกลับมานั่นก็มาพิจารณากายพิจารณากายพิจารณาจิตพิจารณากายพิจารณาจิตมันก็ลงกันลงกันตลอดตลอดนั่นกามภพก็คือกาย รูปภพก็คือรูปร่าง อรูปภพก็คือนามแห่งใจ ลงตรงนั้นในเรานี่นะ นั่นต้องฉลาดนะลูกนั้นงั้นไม่ได้ก็เราก็รวมมามันอยู่ที่ไหนนะเนี่ยแล้วใครจะไปตามสัญญาเฮ้ยไปตามปัญญาจนถึงสามแดนโลกธาตุนะเนี่ยปัญญาของพระพุทธเจ้าและพระสงฆ์สาวกครอบสามแดนโลกธาตุนั่น ปัญญาของพระอรหันต์ครอบสามแดนโลกธาตุ โอ้ครอบได้ยังไง นับดาวได้ทุกดวงนั่นนับโลกธาตุได้ทุกโลกธาตุนับอิฐหินปูนทรายเอ้ยนับเอ้ย อะไรล่ะอิฐ หรือหินหรือ ก้อนอยู่ใน อวกาศได้ นับได้ยังไง เนี่ย นั่นแหละปัญญาของพระพุทธเจ้าและปัญญาของพระสงฆ์สาวกครอบสามแดนโลกธาตุและทะลุสามแดนโลกธาตุเมื่อนึกตึกตองดู นับได้ยังไง เนี่ย นี่แหละปวดหัวนะลูกนะเรียนไปก็ปวดหัวนับได้ยังไง พอนึกตึกตองดู คำว่ากามภพรูปภพและรูปภพ มันไม่อยู่ไกลนี่นาก็เลยวกเข้ามา กามภพก็คือตัวนี้เองเอาก็คือร่างกายที่ทะเยอทะยานอยากในกามนั่นอ๋อลงตรงนี้แหละรูปภพก็คือรูปร่างตัวนี้เองนั่นรูปร่างตัวนี้เรายึดมั่นถือมั่นในรูปในร่าง ว่าสวยและไม่สวยหรืออะไรก็ตามคือต้องการมีรูปมีร่างทั้งหญิงทั้งชายอ๋อนี่คือรูปภพ อรูปภพล่ะอรูปภพก็คือ เป็นนามแห่งรูปคือกามภพและรูปภพอ๋อ ทีนี้มีปัญญาขึ้นพอมีปัญญาปั๊บเขาก็วกเข้ามาตัวนี้เราต้องทำลายกามภพและรูป กามภพรูปภพและรูปภพนะ อย่างนั้นก็ทำลายยังไงก็ทำลายเรื่องกามเสียก่อนเมื่อต้องพิจารณากายให้เบื่อหน่ายในกาม นั่นพิจารณาร่างกายให้เบื่อหน่ายในรูป เรียกว่ากามภพ แล้วก็รูปภพแล้วรูปภพล่ะ พิจารณาใจไม่ให้มันยึดไม่ให้มันถือ ลูกเข้าใจไหม อ๋อ ถ้าคนไม่ฉลาดไม่ฉลาดนะแต่เราเนี่ยฉลาดหน่อย ฉลาดในเรื่องที่จะสังหารภพสังหารชาตินะพ่อนี่ไม่เหมือนหมู อ๋อไอ้ตัวนี้เองที่บอกว่ากามภพรูปภพและรูปภพที่แท้มันก็อยู่ที่กายกับใจนี้เอง นั่น ถ้าจิตมันพิจารณาหรือใจมันพิจารณาถ่องแท้มันก็ทิ้งกามราคะนั่นมันก็ทิ้งรูปทิ้งร่างและมันก็ทิ้งใจตัวนั้นที่เป็นนาม ที่เรียกว่า นามธรรมหรือที่เรียกว่าอรูปภพ เราต้องทิ้งให้ได้ที่เรียกว่านาม หรือที่เรียกว่าสมมุติตัวนั้นที่เราเรียกว่าใจหรือเรียกว่าจิตถ้าทิ้งไม่ได้เราก็หลงใน อรูปภพ คือการภพรูปภพและรูปภพปัญญาไม่ถึงมันมันก็ไม่สามารถทำลายภพทำลายชาติได้นานี่ลงตรงนั้นนี่เราไม่เหมือนหมู่เรานี่ คือน้อมเข้ามานี่คือการภพรูปภพและรูปภพก็อยู่ที่กายกับใจนี้เองมันไม่อยู่ที่อื่นอันก็เอาที่หนึ่งหมุนเข้ามาหมุนเข้ามานี่เริ่มต้นใหม่ๆแล้วก็ซัดเข้ามาตรงนี้ซัดเข้ามาตรงนี้มันเป็นการพูดยาก แต่ว่าธรรมะที่จะพูดออกไปให้ใครฟังถ้าจิตเขายังไม่ถึงมันก็ฟังยาก คือฟังไม่รู้เลยอะ ปัญญาเฮ้ยพูดเรื่องอะไรก็ว่า ปัญญามายังไงมันอยู่ที่นี่ได้ยังไง ก็กามภพรูปภพและรูปภพพระพุทธเจ้าก็บัญญัติแล้วกามภพ ก็เป็นอย่างนี้รูปภพก็เป็นอย่างนี้อรูปภพก็เป็นอย่างนี้มันเกิดขึ้นจากสมาธิจากฌานจากญาณนะ ผู้ที่ได้สมาธิธรรมดาธรรมดาก็อยู่ที่กามภพ ผู้ที่ได้ฌานได้ญาณก็อยู่ที่รูปภพเรียกว่าอรูปคือเรียกว่ารูปฌานผู้ที่ได้อรูปฌานก็เข้าไปสู่อรูปภพนั่น ก็ใช่อันนี้ก็คือตำราก็ไม่เข้าไปเข้าใคร แต่ความเป็นจริงที่ นั่นแล้วทำยังไงจึงจะเห็นรูปภพ ทำยังไงจึงจะเห็น ทำยังไงจึงจะเห็นกามภพ ทำยังไงจึงจะเห็นรูปภพและทำยังไงจึงจะเห็นอรูปภพ คือกามภพรูปภพและอรูปภพทำยังไงจึงจะเห็นด้วยตาตัวนี้ นั่นมันจะเห็นได้ยังไงล่ะ ถ้าเราไม่มีปัญญามันก็ไม่เห็น มันก็วกเข้ามามันก็เห็นที่นั่นพอเห็นว่าอ๋อนี่กามภพก็ตัวนี้เองนั่น มันก็ขี้กายนี่เองก็กามภพ รูปภพก็คือตัวนี้เอง แล้วก็อรูปภพก็คือตัวนี้เองนั่นก็กามภพรูปภพและรูปภพมันก็รวมลงมาที่กายกับใจ นั่นก็พิจารณากายให้มันเกิดความเบื่อหน่ายใน กามภพนั่น พอกามภพตัวนี้มันเกิดความเบื่อหน่ายแล้วตอนนี้ถ้าว่าจิตมันทะเยอทะยานอยากในรูปร่าง แล้วก็ทำลายมันที่ไม่ให้มันเหลือนี่คือทำลาย รูปภพ แต่ว่าอีกตัวหนึ่งมันทำลายยาก อรูปภพตัวนี้มันทำลายยาก เพราะตัวนี้ถ้าพูดถึงว่าเป็นนามนามที่ละเอียดแห่งอรูปภพ คือแต่เพียงชื่อ แล้วมันจะถอดถอนกันได้ยังไงมันจะทำลายกันได้ยังไง นั่นแหละก็ทำลายได้ที่ก็เพราะว่าเมื่อทิ้งจิตได้เมื่อไหร่มันก็ทำลายอรูปภพได้ โน้นรูปนั่นแต่ถ้าทำไม่ถึง ปัญญามันก็ไม่ถึง มันก็ครอบไม่ได้ เพราะว่าปัญญาตัวนี้ มันอยู่ในกามภพรูปภพและอรูปภพนั่น แต่ถ้าปัญญามันเหนือกามภพรูปภพและอรูปภพมันก็ทำลายใจและทำลายจิต ถ้าว่าจิตกับใจนั้นอาศัยซึ่งกันและกันแห่งสมมุติที่พูดใช่ไหมล่ะไอ้ที่จริงก็จิตตัวเดียวนั่นแหละ เมื่อทำลายจิตได้กามภพรูปภพและอรูปภพก็จบสิ้นเพราะกามภพรูปภพและอรูปภพมันก็อาศัยจิตอยู่ ดูเข้าใจไหม อ๋อเนี่ยเรานี่ หลงโง่งมงายมานานเราเนี่ยนะ ทีนี้พอเป็น15ค่ำเดือน10อ๋อกามภพรูปภพและอรูปภพก็ตัวนี้เอง ตัวยึดตัวถือในกามภพรูปภพอรูปภพก็ตัวนี้เองนั่นก็คือจิตนี่เองแล้วก็จึงตัดสินปัญหานั่นปิดสวิตช์ไม่ให้มัน เขาเรียกว่าไม่ให้มันต่อเชื้อไม่ให้มีแสงสว่าง นั่นไม่ให้มีกระแสไฟไปต่อเชื้ออีก ปิดสวิตช์ เรียกว่าปิดสวิตช์ภพชาติปิดสวิตช์กามภพรูปภพและอรูปภพไม่ให้จิตมันยึดมันถือ แต่ถ้าพวกเธอหลงในจิต กามภพรูปภพและอรูปภพก็ยังอยู่อย่างเขานะลูกนะไม่สามารถที่จะออกกันไปได้ เพราะว่าจิตตัวนั้นเป็นตัวยึดตัวถือเพราะจิตเป็นอะไร จิตเป็นนามธรรม เนี่ย จิตเป็นนามธรรม จิตมันก็ไม่ตายนั่น บุญบาปมันก็ไม่ตาย อย่างนั้นการภพรูปภพและรูปภพอยู่ที่ไหนอยู่ที่บุญและบาป พอเราเข้าใจอย่างนั้นปั๊บอ๋อมันก็ต้องทิ้งบุญทั้งทิ้งบาปดิมีหน้าพระพุทธเจ้าและพระสงฆ์สาวกนี่ทิ้งบุญและทิ้งบาปพอทิ้งบุญทิ้งบาปได้จึงเข้าสู่มหาปรินิพพานเพราะมหาปรินิพพานเหนือกามภพรูปภพและรูปภพ โอ้โน่นน่ะ ปัญญาไม่ต้องมากกามภพรูปภพและรูปภพรวมที่ปัญญาคือกายและใจตัวนั้น นั่นไม่จำเป็นต้องไปแยกแยะไปถึงโน่นจักรวาลโน่นจักรวาลนี่จักรวาลไหนก็คือจักรวาลใจจักรวาลกายนี่แหละนี่ลงตรงนี้ปั๊บนั่นแหละผู้ฉลาด นั่นโอ้เราหลงโง่งมงายมานาน ตอนแรกก็โน่นเขาลูกนั้น โน่นภพนั้นนั่นภพนี้นี่จิตมันพุ่งไปแต่ผลสุดท้ายมันรวมได้มันก็เป็นปกติพูดให้ลูกหลานฟัง นั่นมันเป็นอุทาหรณ์สอนใจนะลูกนะ ศึกษาไปมันก็ไม่มีที่จะจบไม่มีที่จะจบสิ้น ศึกษาไปไหนล่ะ ศึกษาที่กายและใจตัวนี้นี่แหละกามภพรูปภพและอรูปภพจักรวาลอนันตจักรวาลอยู่ที่นี่หมดเลยอยู่ที่กายและใจตัวนี้ศึกษาที่ลูกนั่นศึกษาหาความรู้เรียนกายเรียนใจให้มันจบ ก็ทำลายภพทั้งสามได้ในปัจจุบันนะขออนุโมทนาด้วยสาธุลูก